สวัสดีครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งทุกท่านครับ สวัสดีเช้ามื้อนี้พี่น้องนะครับพบพ้อกับช่องนาย ชาแนล คือเก่า พามาเบิ่งบรรยากาศความคืบหน้า ช่างทำงาน มื้อนี้ช่างเขามาหลายชุดครับ สร้างโครงหลังคา โครงเหล็กนี่ล่ะพี่น้อง ฝ้าก็แล้วแล้ว ช่างกระเบื้องก็ปูรอบบ้านยังก็บ่ทันแล้วดี ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มื้อนี้ก็แดดออกตามเคยพี่น้อง แดดแฮง นี่นะครับบรรยากาศการทำงาน บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้ก็รถหลายเป็นพิเศษ จากรถช่างรถตู้นะครับ หลายรถพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นฝ้าก็เสร็จแล้วพี่น้อง อันนี้จะเป็นฝ้านี่ครับ สองระดับ นี่ครับ เป็นจั่งใดพี่น้องงามบ่ครับ สุดยอด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ฝ้าแล้วเราก็สิปูกระเบื้องไปแล้วนี่ นะครับ อันนี้จะเป็นฝ้าคือในบ้านหลังใหญ่เลยนะครับ ทรงเดียวกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ โอ้ยรถพ่อลุงก็มาตัวพี่น้อง วันนี้คนหลายบัดนี้ แล้วเบิ่งโครงสร้างใหม่เฮา โอ้ยช่างกระเบื้องกับปูกระเบื้องอยู่หลังบ้าน นี่ครับ ทีมช่างกำลังเชื่อมเหล็กพี่น้อง นี่ครับ โครงการใหม่กำลังขึ้นพี่น้อง เพราะว่าฝนตกหนัก 2-3 มื้อที่แล้ว ช่างบ่ได้เข้ามา เพราะเชื่อมเหล็กบ่ได้ มื้อนี้เพิ่นก็เข้ามาแล้วนะครับ มาทำงานแล้วพี่น้อง นี่ล่ะครับความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง สร้างกระเบื้องปูฮอดหลังบ้านแล้ว นะครับ อีกบ่โดนก็สิรอบบ้านแล้วพี่น้อง นะครับ อันนี้จะเป็นโครงสร้างต่างๆ พี่น้อง โครงเหล็กต่างๆ พี่น้องรอติดตามความคืบหน้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามครับ ความคืบหน้า นี่ครับ ล่าสุด อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่ครับ อันนี้จะเป็นฝาภายในนะครับ ฝาก็เสร็จสมบูรณ์ ก็เหลือแค่นี่ครับ ปูกระเบื้อง ปูกระเบื้อง ทาสีนะครับ อีกบ่หลาย พี่น้องก็รอเบิ่งรอติดตามตอนต่อไปครับ เดี๋ยวพาพี่น้องตัดภาพครับ เบิ่งหน้าบ้าน นี่ครับ บรรยากาศหน้าบ้านพี่น้อง ถือว่ามื้อนี้ก็มีความคืบหน้าขึ้นเรื่อยๆ ถือว่างานเฮาก็เริ่มขยับ ถ้าฝนบ่ตกนะพี่น้อง นะครับ ถือว่ากว้างครับ กว้าง เฮ็ดกิจกรรมหยังได้หลายอย่าง นี่ข้างใน ห้องใหญ่แฮงเลยพี่น้อง พี่น้องก็ต้องมาเบิ่งมาเยือนเบิ่งนะครับ บ่กี่เดือนครับ ถือว่ารวดเร็วนะครับ ทีมงานเฮาทำงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับ สนใจสร้างบ้านเบอร์โทรศัพท์ 0637899666 พี่น้องติดต่อสอบถามได้นะครับ ก็สิทันงานบุญกฐินแท้แน่นอนนะครับ เพราะงานเพิ่นก็วันที่ 30 เดือนหน้า เดือนตุลา นี่ล่ะพี่น้อง เอาละครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามครับ มีความคืบหน้าจั่งใดเดี๋ยวมารายงานพี่น้องทางบ้านใหม่ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ